สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาที่ตลาดโอ๊ะป่อยกันเนอะน้องขนุน
อะไรนะคะ
มีกิจกรรมดีๆ อยู่ตรงโซน DIY แล้วก็ตรงบูธ Chocolate Wood ด้วยอะค่ะ รู้สึกว่าเขากำลังจะคุยกันแล้วก็ทำกิจกรรมเวิร์กช็อปคืองาน DIY
ค่ะ โอ
ที่เกี่ยวกับ BCG
้ BC
มันคือการนำขยะมาสร้างมูลค่าเพิ่มโกโก้ในชุมชนก็คือผลโกโก้ ทุกส่วนของโกโก้ เราจะทำให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ทำให้เกิดสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ขึ้นมา โดยการใช้
อ๋อ
กำจัดขยะตรงนี้มาทำเป็นผลิตภัณฑ์มูลค่าเพิ่มเนาะอันนี้ก็คือคร่าวๆของ BCG เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในบูธกันดีกว่าเนาะเนี่ยค่ะ
ได้
ตรงที่ทำเวิร์กช็อป DIY แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของโกโก้ในสวนผึ้งขายด้วย ชื่อว่าวิสาหกิจชุมชนพัฒนาเกษตรแปรรูปโกโก้ และการท่องเที่ยวราชบุรีค่ะน้อง
ค่ะ
อันเนี้ยมันมีการเรียงของไขมันที่ถูกต้องแล้ว และผ่านการ tempering คือการทำให้อุณหภูมิช็อกโกแลตที่ถูกต้องแล้ว เราก็จะเอามาทำให้เป็นช็อกโกแลตบาร์ได้ลองชิมดู อันนี้ 80% ทานง่ายขึ้นมาอีกนิดนึง หรือว่าเราเคยทานช็อกโกแลต
อร่อยเลย
ที่มันเป็นแบบ mass เนอะช็อกโกแลตแบบอุตสาหกรรมอ่ะมันจะมีการใส่สารลดความเปรี้ยวความฝาดอะไร
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นงานช็อกโกแลต craft แบบนี้ค่ะ เราจะไม่มีการใส่สารอะไรเลย
ค่ะ
มันก็คือรสชาติที่แท้จริงของช็อกโกแลตนั้นๆเนาะอันนี้ก็คือเป็นการกำจัด waste ที่เหลือของผลโกโก้
อืม
ให้เกิดประโยชน์ ให้เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่ไม่ทำลายธรรมชาตินะคะอันนี้คือจุดมุ่งหมายของ
อืม
BCG ก็คือ Bio Economy แล้วก็ Green Economy แล้วก็ Circular Economy มารวมกัน 3 ตัวก็คือ BCG
ค่ะ
มันคือเศรษฐกิจชีวภาพที่ใช้วัตถุดิบที่เรามีเนี่ยจากธรรมชาติอะไปต่อยอดให้เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ
อืม
ที่เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ได้ แล้วก็สร้างรายได้ใหม่ได้ด้วย
อืม
และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ ไม่ทำให้เกิดขยะอะไรเหลือเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือทุกอย่างใช้หมดเลย
ใช้หมดเลยและก็ยังคงรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้ดีได้เหมือนเดิมด้วยค่ะ คือยางพาราแล้วก็เปลือกโกโก้
อ๋ออันนี้เหรอคะ
ใช่
อืม
เราสามารถทำเป็นงาน DIY ได้นะคะ อันนี้คือยางน้ำยางพาราบวกกับเปลือกโกโก้นะ ใช่
อ๋อ
นี่เห็นไหม
ได้กลิ่นมันได้กลิ่นหอมเลยนะคะ
มันจะมีกลิ่นหอมธรรมชาติใช่ใช่ใช่
ได้กลิ่นโกโก้เลย
ฐานที่มันเกิดจากนี่ไง เปลือกที่พี่บอกอะ
อ๋อคือเป็นตุ๊กตาถ่านจาก
เปลือกโกโก้ คือตุ๊กตาถ่านเราสามารถไปดูดกลิ่นตู้เย็นได้ เอาจากเปลือกโกโก้เนี่ยไปเผามาเป็นถ่านแบบนี้
ค่ะ โอ้โห
แล้วเราก็มาทำให้มันเป็นแบบว่าเป็นผงๆ แล้วก็ปั้นเป็นตุ๊กตาถ่านไว้ดูดกลิ่นในตู้เย็น แล้วเราก็เอาเนื้อมันนะคะใส่ในครกค่ะ ของ BCG ที่บอกว่าทำขยะสร้างมูลค่า เมื่อกี้เราพูดถึง BCG กันถูกปะส่วนเลย เพราะว่าโอ๊ะป่อยเราเนี่ยมีวิธีการกำจัดขยะแบบเนี้ยค่ะทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้หมดเหมือนที่พี่พูดไปตรงนู้นเนาะไม่ว่าจะการเอาไปเลี้ยงสัตว์ทำปุ๋ยทำถ่าน แล้วก็กลับมาอัดแท่งใหม่ แล้วก็มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราเพิ่งทำ กันไปเมื่อกี้เนี่ย ก็ต้องขอบคุณน้องมาก ๆ เลยที่มาเป็นเพื่อนพี่เอที่นี่นะคะ
ค่ะยินดีมากค่ะ
แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับโกโก้ในชุมชนของเรากันนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ แล้วก็บรรยากาศตลาดน่ารักน่ารักเนาะเพราะว่าเราอยู่ที่ตลาดโอ๊ะป่อยกันนะคะ ก็เป็นบูธของ Chocolate Woods ด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะติดตามช็อกโกแลตของสวนผึ้งหรือว่าของราชบุรีนะคะ ให้ติดตามที่เพจได้เลยค่ะ ชื่อว่าเพจ Chocolate Wood
บ๊ายบายค่ะ
บา ย